ครับวันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับนวัตกรรมเมืองเสมือนเสมือนจริง เมตาโคโนไม ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา คงได้ยินว่าเมตาเวิร์สอยู่กันบ่อยๆ ที่เป็นการพัฒนาโลกเสมือนจริง มีชีวิตโลกดิจิทัล เสมือนอีกโลกใบหนึ่งแต่ในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นการมาถึงของเมตาโคโนไมที่เป็นการรวมของเมตาเวิร์สและอีโคโนไมโคโนมี เป็นการต่อยอดเรื่องที่มีให้นวัตกรรมใหม่ๆ คือการเปลี่ยนแปลงโลกเสมือนจริงเศรษฐกิจต่างๆจากเมตาเวิร์สที่เปิดใช้ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย